ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำพระนาคปกวาสุกีนะครับ200 ปี วัดโพธาเตียนนะครับกรุงเทพพระผง ชุดนี้ก็จัดสร้างเมื่อปี 2533 นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ นี่ครับชัดๆด้านหลัง นี่นะครับพระผงนาคปกวาสุกีนะครับ วัดโพธาเตียน กรุงเทพปี 33 นะครับ รุ่นนี้หลวงปู่ฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับพระนาคปกชุดนี้ สร้างเป็นที่ระลึกในงานฉลองวันประสูติ ครบ 200 ปีสมเด็จ มหาสมณะเจ้านะครับ กรมพระปรมานุชิต ชิโนรสนะครับในวันที่ เท่าไหร่นะ11 ธันวาคมนะครับ ปี 2533 นะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ นี่นะครับ โดยการจัดสร้างออกมาหลายพิมพ์นะครับแบบพระนาคปกพระปิดตาแล้วก็มีพระพุทธไสยาสน์แล้วก็มีนางกวัก และสมเด็จพิมพ์จิ๋วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับได้เมตตาอธิษฐานจิต ท่านอธิษฐานจิตเดี่ยวเลยนะครับ แล้วก็เป็นพิธีใหญ่นะครับมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อีกหลายท่านนะครับนับร้อยท่านเลยครับที่อธิษฐานจิตรุ่นนี้นะครับก็ ใครมีก็เก็บไว้นะครับใช้ได้108ประการนะครับผมว่า โดยเฉพาะหลวงปู่ฤาษีลิงดำอธิษฐานจิตเนี่ยครับ น่าจะเก็บไว้ กันภัยต่างๆนะครับ ก็ โดยเฉพาะนาค ปกนะครับว่าน่าจะด้าน ค้าขาย เงินทองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ